การแบ่งปันทรัพย์มรดกประเภทบ้านที่ดินหรือรถยนต์ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้องทำอย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ธรรมดาแล้วทรัพย์มรดกประเภทอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยเป็นทรัพย์มรดกที่สามารถติดตามพบได้ง่ายเพราะว่าเป็นทรัพย์มรดกที่จะต้องจดทะเบียนไว้ที่หอทะเบียนหรือสำนักงานทะเบียนที่ดินต่างๆอีกทั้งยังมีโฉนดเป็นคู่ฉบับแล้วก็สามารถตรวจสอบการมีอยู่ของทรัพย์มรดกประเภทนั้นได้ง่ายๆมากกว่าทรัพย์มรดกประเภทอื่นเช่นเงินสดแหวนอัญมณีเนี่ยซึ่งอาจจะติดตามทรัพย์ได้ยากกว่าอีกทั้งทรัพย์มรดกประเภทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะเป็นทรัพย์มรดกที่มีมูลค่าค่อนข้างจะสูงดังนั้นแล้วมักจะเกิดข้อพิพาทหรือปัญหาในการแบ่งทรัพย์มรดกประเภทนี้เป็นจำนวนมากทรัพย์มรดกประเภทอสังหาริมทรัพย์นอกจากที่ว่าจะมีมูลค่าสูงแล้วเนี่ยยังจะเป็นทรัพย์มรดกที่แบ่งได้ยากที่สุดทรัพย์มรดกประเภทอื่นๆเช่นเงินสดหุ้นรถยนต์หรือว่าอะไรเงี้ยวิธีการแบ่งมันค่อนข้างง่ายคือแบ่งกันไปเลยใครได้สัดส่วนตรงไหนยังไงแต่ทรัพย์มรดกประเภทที่ดินคอนโดหรือบ้านเนี่ยมันเป็นการยากที่มันจะตัดแบ่งกันเป็นส่วนๆที่ดินเนี่ยถึงแม้จะสามารถตัดแบ่งเป็นส่วนๆได้เนี่ยแต่มักจะเกิดปัญหาว่าถ้าตัดไปแล้วก็อาจจะไม่สวยหรืออาจจะได้ไม่เท่ากันจึงมักจะเกิดปัญหาในการแบ่งทรัพย์มรดกค่อนข้างมากธรรมดาแล้วการแบ่งทรัพย์มรดกประเภทอสังหาริมทรัพย์หากคู่กรณีเนี่ยทายาททุกฝ่ายสามารถตกลงแบ่งกันได้เนี่ยก็สามารถแบ่งกันโดยการแบ่งกันครอบครองก็หมายความว่าคุณเอาแปลงนู้นฉันเอาแปลงนี้เอาแปลงนี้เรารังวัดกันแบ่งอย่างนี้ก็แบ่งแยกกันครอบครองแบ่งแยกรังวัดแบ่งกันไปนะครับหรือหากตกลงกันได้แต่ไม่อยากจะแบ่งแยกกันครอบครองก็สามารถขายเอาเงินที่ได้มาแบ่งกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1750 อันนี้คือกรณีที่ทายาทรักกันจูงมือกันสามารถตกลงกันได้แต่กรณีทายาทตกลงกันไม่ได้การตกลงกันไม่ได้มันมีหลายอย่างเช่นคนหนึงบอกฉันไม่แบ่งตรงนี้มันเป็นที่ดินกงสีเป็นของพ่อของแม่จะเอาไปขายจะเอาไปแบ่งไม่ได้บางคนก็บอกว่าแบ่งได้แต่ขายต้องขายราคาเท่านี้ที่ดินมูลค่า1ล้านแต่ต่ำกว่า10ล้านฉันไม่ขายสมมุติว่าเกิดกรณีที่แบ่งกันไม่ได้เนี่ยการแบ่งทรัพย์มรดกประเภทอสังหาริมทรัพย์มันต้องทำยังไงตรงเนี้ยข้อกฎหมายคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1745 เนี่ยให้เอาหลักว่าด้วยการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1364 มาใช้กล่าวคือหากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถแบ่งกันได้เนี่ยมันก็ต้องเอาคดีมาขึ้นสู่ศาลเพื่อให้ศาลเป็นคนแบ่งทีนี้พอขึ้นสู่ศาลแล้วศาลเป็นคนแบ่งศาลจะแบ่งยังไงได้บ้างศาลแบ่งได้3วิธี วิธีแรกเลยเนี่ยคือศาลจะเป็นคนแบ่งให้เองสมมุติว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งศาลดูแล้วเฮ้ยนี่มันแบ่งกันได้เนี่ยศาลก็อาจจะสั่งให้รังวัดเป็นสัดส่วนแล้วก็ให้นายกได้แปลงนี้นายขอได้แปลงนี้นายคอได้แปลงนี้ถ้าคนไหนได้ที่ดินเหลื่อมล้ำมาหน่อยก็ต้องใช้เป็นเงินให้กับคนอื่นคนไหนได้ที่ดินสวยมาหน่อยก็ต้องใช้ให้กับคนอื่นซึ่งทางปฏิบัติแล้วเนี่ยศาลไม่ค่อยนิยมใช้วิธีนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นการยากที่จะแบ่งให้มันเป็นธรรมหรือว่าให้แต่ละฝ่ายเสียเปรียบน้อยที่สุดถ้ามันแบ่งได้ง่ายๆก็คงไม่มาขึ้นสู่ศาลเพราะฉะนั้นวิธีแรกเนี่ยศาลมีอำนาจทำได้แต่ทางปฏิบัติเท่าที่ผมเห็นทั้งจากการทำงานของผมเองแล้วก็จากคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยไม่ค่อยเคยเห็นศาลใช้วิธีการนี้ในการแบ่งเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะรังวัดแบ่งแยกกันได้หรือศาลเห็นแล้วไม่โอเคกับการที่จะสั่งให้แบ่งแยกกันเนี่ยศาลก็มีอำนาจอีก2อย่างนะครับคือการให้เอาทรัพย์นั้นเนี่ยประมูลขายกันเองหรือให้เอาทรัพย์นั้นขายทอดตลาดการเอาทรัพย์ประมูลขายกันเองคืออะไร สมมุติว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งมีทายาทอยู่3คนทายาททุกคนแบ่งทรัพย์มรดกกันไม่ได้แล้วศาลก็ไม่อยากจะไปขีดแบ่งให้ศาลก็จะสั่งว่าให้ประมูลขายกันเองสมมุติว่านายกเนี่ยอยากจะได้ที่ดินส่วนของนายขอนายคอนายกก็ต้องประมูลว่าจะให้เงินนายขอนายคอเท่าไหร่นายขออยากได้ที่ดินส่วนของนายกนายคอนายขอก็ต้องประมูลว่าตัวเองเนี่ยจะให้เงินนายกนายคอเท่าไหร่ใน3คนนี้ใครให้เงินคนอื่นเยอะที่สุดคนนั้นก็ได้ที่ดินทั้งหมดไปครอบครองอันนี้คือการประมูลขายกันเองนะครับส่วนถ้ายังประมูลขายกันเองไม่ได้อีกสมมุติว่านายกก็ไม่เอาไม่อยากจะซื้อนายขอก็ไม่อยากจะซื้อนายคอก็ไม่อยากจะซื้อกรณีแบบนี้ศาลก็จะสั่งให้เอาที่ดินแปลงเนี้ยออกขายทอดตลาดผ่านทางกรมบังคับคดีก็จะสั่งว่าที่ดินทรัพย์มรดกเนี่ยในเมื่อศาลให้คุณแบ่งกันเองคุณก็แบ่งไม่ได้ศาลก็ไม่รู้จะแบ่งให้คุณยังไงให้คุณขายกันเองแล้วคุณก็ไม่ขายมันก็เหลือทางเลือกสุดท้ายก็เอาที่ดินแปลงเนี้ยไปขายให้บุคคลภายนอกซะใครให้ราคาดีที่สุดคนนั้นก็เอาที่ดินแปลงนี้ไปเอาเงินที่ได้มาแบ่งให้กันตามสัดส่วนอันนี้คือ3วิธีการแบ่งทรัพย์มรดกตามคำสั่งของศาลที่ศาลมีอำนาจจะกระทำได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1364 ทั้งนี้นะตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3501/2533 เนี่ยเขาก็วางหลักไว้ว่าในการแบ่งทรัพย์มรดกส่วนใหญ่แล้วศาลก็จะใช้วิธีการให้ประมูลกันเองก่อนเพราะว่ากฎหมายเนี่ยต้องการให้ทรัพย์มรดกมันยังอยู่กับทายาทคนใดคนหนึ่งไม่อยากให้มันหลุดไปยังบุคคลภายนอกถ้าทายาทไม่ยอมซื้อกันเองไม่ยอมรักษาทรัพย์มรดกนั้นไว้เองแล้วเนี่ยค่อยเอาทรัพย์มรดกนั้นเนี่ยไปขายให้กับบุคคลภายนอกสรุปแล้ววิธีการแบ่งทรัพย์มรดกก็เป็นไปตามนี้คุณแบ่งกันเองก่อนแบ่งไม่ได้เดี๋ยวศาลแบ่งให้ศาลยังแบ่งให้ไม่ได้อีกก็ประมูลขายกันเองประมูลขายกันเองไม่ได้ก็ขายบุคคลภายนอกเอาเงินที่ได้มาแบ่งกันจากประสบการณ์ของผมแล้วนะครับการแบ่งทรัพย์มรดกการคุยกันเองดีที่สุดครับอย่าให้ถึงขั้นศาลต้องมาแบ่งให้อย่าให้ถึงขั้นต้องไปขายบุคคลภายนอกเลยเราขายกันเองน่าจะได้ราคาดีกว่าการเอาไปขายทอดตลาดค่อยๆคุยกันหาทางออกร่วมกันอันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายมากที่สุดสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเรื่องการแบ่งทรัพย์มรดกไปเพียงเท่านี้ก่อนหากมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ